ติดตามรายการเทยเที่ยวไทยมาโดยตลอดช่วงที่แบบพ่อค้าแซบอะไรอย่างนี้ทำไมถึงตอบรับคำชวนกันมาเทยแฟร์ครั้งนี้เหรอครับ เงินครับ บ้าล้อเล่น คือจริงๆแล้วออฟได้มีโอกาสดูตั้งแต่ตอนข่าวที่ผ่านๆมาแล้วว่าแบบเฮ้ยมันมีความสนุกอย่างล่าสุดที่พี่ตินาไปขึ้น แล้วก็มีป้าโอบไปขึ้นอะไรเงี้ยเราเราอยากขึ้นบ้างจังเราได้เห็นพี่ๆสามคนทำอะไรที่แบบคนดูเขาไม่อยากเห็นแต่พี่ๆก็อยากทำนำเสนอยัดเยียดให้กับคนดูที่เขาไปดู คือไม่ได้เต็มใจอยากจะดูแต่ว่าก็ต้องดูคิดว่าอยากทำอะไรกับพี่ๆสามคนมากที่สุด การที่ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นน่ะรู้เลยว่าคนที่จะโดนด่าคือใคร เราเห็นอนาคตตัวเองอยู่บนเวทีนั้นเลย แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบการที่โดนด่ามากๆ
เทหมดตุ่ม ทุ่มสุดตัว กลัวไม่ได้จัดอีก เทยแฟร์เฟสติวัลคานิวัลแห่แหนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เต็มโชว์ อลังการงานกระเทยประหนึ่งจะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว เต็มบ้านกับแขกรับเชิญเพื่อนออฟ พี่ไฮายน้องโรส คุณสามีแกงส้ม คุณแม่เจินเจิน และสามีเพื่อนเสนาหอย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก กระเทย ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยง อย่าเสี่ยงรอถึงปีหน้า